นายหน้า TikTok ลงคลิปเวลาไหนดี ขอแชร์จากประสบการณ์ การทำนายหน้าออนไลน์มากว่า สิบ ปี ก็วันนี้จะมาพูดเรื่องของเวลาลงคลิปเนาะมีหลายๆคนถามในไลฟ์สดด้วย แล้วก็ไปเจอจากคลิปหลายๆคนที่กูรูบอกมาว่าพอดีก็หลายคนบอกว่าเนี่ยฟังจาก TikTok Shop Creator มา วันนี้ก่อนจะไปพูดเรื่องพูดถึงเรื่องนั้นอ่ะก่อนจะพูดพูดถึงเรื่องนั้น ผมขออนุญาตอย่างนี้นะครับ เพื่อนๆจำไว้นะ การการที่คุณจะขายของได้ใน TikTok คอนเทนต์นะครับ คลิปวิดีโอ คือเบอร์หนึ่งคือ number one คือหัวใจหลัก ทุกคนเข้าใจยัง วิดีโอคอนเทนต์คือหัวใจหลัก ถ้าวันนี้คุณเข้าใจคำว่าคอนเทนต์คือ content is king ใช่ไหมครับคอนเทนต์คือสิ่งที่เป็นหัวใจหลักของทุกคนคอนเทนต์คือพระราชา ถ้าวันนี้คุณเข้าใจคำว่านี้คำว่าคอนเทนต์คุณจะรู้เลยว่า คุณลงคลิปเวลาไหนก็ได้ ขอให้คอนเทนต์คุณมันดี ขอให้คอนเทนต์คุณเนี่ย คุณทำมา อ่ะคอนเทนต์คุณดีประกอบด้วยอะไร มี ขึ้นต้นนะครับ ดีไหมอ่ะหยุดมือคนหรือเปล่า ช่วงกลางมีการทำ how to ให้คนอยากซื้อไหม ช่วงก่อนจบมีการทำ call to action ให้คนซื้อหรือเปล่า แต่มันสามทฤษฎีนี้มันยังมีส่วนผสมอย่างเช่น สินค้าคนต้องการหรือเปล่า เห็นไหมครับ สินค้าช่วงนั้นเป็นสินค้ากระแสหรือเปล่า สินค้าเป็นคนที่มีคนขายเยอะหรือเปล่า นะครับ ก่อนที่จะไปดูเรื่องเวลานะ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งสำคัญเลย ถ้าสิ่งเหล่านี้คุณยังมองว่าไม่ใช่สิ่งสำคัญเนี่ย พลาดแล้ว เพราะถ้า คอนเทนต์คุณไม่ดี ต่อให้คุณลงเจ็ดโมงเช้า ลงสิบเอ็ดโมง ลงสิบสี่นาฬิกา ลงสิบเจ็ดนาฬิกา ลงยี่สิบนาฬิกา ลงยี่สิบสามนาฬิกานะครับ ก็ไม่มีคนดู เพราะคอนเทนต์คุณมันไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นก่อนจะไปมองเรื่องของเวลาครับ ทุกคนต้องมาโฟกัสเรื่องของคอนเทนต์ก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่สำคัญมันไม่ใช่เรื่องของเวลาครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของคอนเทนต์ อย่าไปมองเรื่องของเวลา เอ้ย คุณตุ๊กลงเวลาไหนดี คุณคนนั้นลงเวลาผมบอกเลย ไม่สำคัญเลยครับ คอนเทนต์ สำคัญมาก สินค้าสำคัญมาก โปรโมชั่นสำคัญมาก ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำคลิปรีวิวสำคัญมาก คอนเทนต์มันจึงเป็นราชาของการขายของได้ คือราชาของการมียอดวิว เพราะฉะนั้นคุณต้องโฟกัสการทำคลิป โฟกัสของการทำคอนเทนต์ คอนเทนต์ดีลงเวลาไหนก็มีคนดู คอนเทนต์ไม่ดี ต่อให้ลงเวลา prime time ก็ไม่มีคนดู คุณอยากให้มีคนดูพัฒนาคอนเทนต์ ไม่ใช่วันนี้คุณไปนั่งเรียนเรียนเรียน เรียนมากนะครับ โง่มาก จำไว้นะครับ เรียนมากโง่มากไม่ต้องเรียนเยอะครับ สิ่งที่คุณต้องเรียนรู้คือ วันนี้คุณเข้ามาเป็นนักรีวิว คุณต้องศึกษาวิธีการทำคลิปรีวิว ศึกษากฎชุมชน แล้วคุณออกไปทำนะครับ ผมไม่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยมานั่งจมปักอยู่กับการเรียน ผมเห็นคนนั้นก็ไปเรียน คนนี้ก็ไปเรียน คนนู้นก็ไปเรียน ทุกวันนี้ทุกคนมัวแต่เอาเวลาไปเรียน สิบสอง ชั่วโมง ตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นเนี่ย ทุกคนเอาเวลาแต่ไปนั่งเรียน มานั่งเรียนไม่เท่าไหร่ ไปนั่งเฝ้าห้องไลฟ์สดอีก ผมถามว่าคุณไปนั่งเรียนกฎชุมชนไปนั่งเรียน ไม่ต้องไปนั่งเรียน มันเสียเวลาครับ คุณอยากเก่งการทำคอนเทนต์ไหม คุณอยากเก่งการทำคอนเทนต์ไหมนี่คือผมถามนะครับ ถ้าวันนี้คุณอยากเก่งการทำคอนเทนต์ เปลี่ยนเวลาที่คุณไปนั่งเคาะจอเคาะใจไปนั่งเฝ้าไลฟ์สดคนดัง ไปนั่งสร้าง engagement การมีปฏิสัมพันธ์ปลอมๆ engagement ปลอมๆ ปฏิสัมพันธ์ปลอมๆ เอาเวลาไปนั่งศึกษาคลิปวิดีโอของคนที่เขาทำคลิปรีวิวครับ คุณจะได้มี เขาเรียกว่ามันจะได้มี guideline มีตัวอย่าง มีวิธีการทำมาหากินครับ วันนี้คุณไปนั่งเฝ้าห้องคนนั้นเฝ้าห้องคนนี้ สร้าง engagement ให้กับคนอื่นเขา คุณเคยสร้าง engagement ให้ตัวเองไหม วิธีสร้าง engagement ให้กับตัวเองง่ายๆ คือการทำคลิปและไลฟ์สดช่องตนเอง อยากมี engagement ทำคลิปช่องตนเอง ไลฟ์สดช่องตนเอง ทำคลิปให้มีคนอยากคอมเมนต์ ทำคลิปอยากให้มีคนกดใจ คุณจะได้ engagement คุณจะได้การมีปฏิสัมพันธ์ นั่นคือวัตถุประสงค์หลักของ TikTok วันนี้หลายๆคนบอกว่าตัวเองทำคลิปไม่เก่ง อยากทำคลิปเก่ง ไปดูคลิปคนอื่นเยอะๆ ไปดูเลยครับ เอ้ยอยากรีวิวสินค้าตัวนี้ไปดูซิว่า ยี่สิบสามสิบ คนนี้เขาทำคลิปยังไง รีวิวยังไง ปากกาหนึ่งด้าม ปากกาหนึ่งด้าม สมุดหนึ่งเล่ม ไปนั่งจดนั่งเขียนนั่งอ่านครับ อย่าเอาเวลาไปทิ้งกับกับพวกกูรู กูรู มันไม่ได้รู้จริง บางคนก็ไม่ได้ทำ บางคนก็ไม่ได้ลงมือทำครับ มานั่งสอนเกิดจากอะไร อ๋อ ไปฟัง TikTok Shop Creator มา ไปนั่งฟังกูรูคนดังมา ผมถามว่าคนเหล่านี้บางคนไม่เคยขายของเลยด้วยซ้ำ ไม่เคยทำ ไม่เคยทำนายหน้า ไม่เคยทำ seller ครับ เออ ไม่เคยทำ ทำก็ทำแค่เป็น guideline แล้วก็เอามา motivate เรา เหมือนเวลาผมยกตัวอย่างเห็นไหมครับ ผมอะพยายามยกตัวอย่างตัวเองเพราะอะไร เพราะว่าตัวเองอะเป็นคนลงมือทำจริงจังนะครับ ผมทำช่องมาสามช่องตอนนี้เห็นไหมครับ ช่องที่ผมเพิ่งเปิดใหม่เมื่อวาน คำว่าเมื่อวานก็คือผมเปิดใหม่ เอ่อ เมื่อวานประมาณวัน เมื่อวานวันที่ ที่ห้า วันที่สี่ วันที่สี่ใช่ไหมครับ เปิดปุ๊บ ทำคลิปสองคลิปลงขายได้เลย ใครอยากรู้ว่าจริงไม่จริงก็ไปดูผมไลฟ์สดได้นะครับ อีกช่องหนึ่งทำคลิป ลงคลิป ลงปั๊บขายได้เลย ไอช่องหลักขายของได้ทุกวัน เพราะฉะนั้นผมขายของได้ทุกวัน ผมเลยเอาประสบการณ์จากการที่ผมทำเนี่ยมาบอกเล่าให้กับเพื่อนๆฟัง เพราะฉะนั้นวันนี้ผมเอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟัง คุณจะเชื่อหรือไม่นั้น เป็นสิ่งที่ทุกคน แล้วแต่จะพิจารณาใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมแล้วก็เอาไปวิเคราะห์แยกแยะยังไม่จำเป็นต้องเชื่อ นะครับใครอยากสอบถามข้อมูลก็มาดูผมไลฟ์สดทุกวันตอนช่วงเที่ยงๆนะครับช่วงเที่ยงกว่าๆของทุกวันผมจะมีไลฟ์สดมาสอบถามข้อมูลได้ถ้าอยากเข้าใจมากขึ้นอ่ะฝากแชร์แล้วกัน